อนุโมทนาสาธุนะคะ ยินดีด้วยกับน้องปลาดุก 86 กิโลกรัมนะคะ จาก Angela Catalog นะคะ เพจของพี่ตุ๊กนะคะ import มาจากเมืองนอกนะคะ เป็นต้นบุญใหญ่นะคะ ในการสร้างบุญในวันนี้นะคะ ด้วยการปล่อยปลาทั้งหมด 86 กิโลกรัมนะคะ ทุกคนค่ะเพื่อถวายน้อมบุญถวายแด่พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ อนุโมทนาบุญร่วมกัน พี่รัฐก็ได้พาทีมงานจากกระบี่นะคะ ได้ไปช่วยกันร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันปล่อยปลาพี่รัฐก็เป็นสะพานบุญให้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาปล่อยที่วัดคลองใหญ่นะ จังหวัดกระบี่นะ เป็นเขตอภัยทานนะคะ น้องปลาดุกทั้งหมดนะคะ จุดธูปอธิษฐานจิต แล้วก็เปิด 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาลนะคะ บอกเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเทวดาทั้งหลาย พระเพลิง พระพรหม พระพาย พระพิรุณนะ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แล้วก็องค์พญานาค องค์พ่อปู่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะ ฟ้ารับรู้ดินรับทราบนะคะ ในการสร้างบุญอุทิศบุญส่วนกุศลครั้งนี้นะคะ ขอให้ครอบครัวของพี่แองเจล่าคาทาลอตนะคะ หรือเพจแองเจล่าคาทาลอตนะคะ พี่ตุ๊กนะคะ ได้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ได้มีการได้ช่วยเหลือแบ่งปันผู้คนนะคะ เพจในการแบ่งปันและก็ให้ช่วยเหลือนำพาทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณนะคะ ไปพบทางสว่างนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ทุกคนค่ะ คิดการใดกระทำสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จนำพาทุกดวงจิตไปสู่ทางธรรมนะคะ ทุกคนค่ะเราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้นะ เราประกอบกับทางโลกและก็ทางธรรมในแต่ละวันของเราขอให้ทุกท่านนะคะ เปิดบุญนะคะ จากตอนเช้านะคะทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลตั้งแต่ตอนเช้า และก็ทำทางโลกไปด้วยกันนะ เราสามารถสร้างบุญไปพร้อมกับการสร้างชีวิตได้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้วยการอุทิศบุญกุศล ใครเห็นก็น้อมนำบุญด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ น้อมนำบุญอนุโมทนาสาธุรู้สึกยินดี แค่คุณเห็นคลิปนี้คุณก็ได้บุญใหญ่แล้ว ถ้าคุณรู้สึกยินดีและก็ ยินดีในบุญที่หลายๆคนเขาร่วมสร้างกันนะ อนุโมทนาบุญไปนะ เป็นการทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์ อันนี้พี่สาวเขาผ่านมาเขาก็อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญด้วย เราก็ยินดีนะคะ เพราะว่าบุญยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งแบ่งปันนะคะ บางคนเขาก็ไม่พร้อมที่จะกระทำบุญ ไม่พร้อมที่จะปล่อยปลา หรือว่าไม่มีโอกาสไม่มีพื้นที่ได้ปล่อยปลาได้นะคะ เราก็มาเห็นคลิปนี้แล้วก็ร่วมกันอนุโมทนาบุญนะคะ เป็นการแบ่งปันช่วยเหลือกันนะ ขอให้เรา ทุกอย่างทุกสิ่งนะคะ ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณนะได้รับบุญกุศลครั้งนี้ แล้วก็ปลดปล่อยทุกดวงจิตให้สู่ทางที่บริสุทธิ์ทางสว่างนะ ไปสู่ทางธรรมนะคะ คิดทำสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะ ยืนอยู่บนพื้นฐานของการคิดดีทำดีพูดดี และก็รู้สึกดีนะ ชีวิตเป็นอิสระนะคะ ทุกๆด้านในชีวิตนะ ปลดปล่อยเป็นชีวิตของเราเองนะ เหมือนชีวิตของปลาดุกพวกนี้นะคะ ที่ท่องไปในโลกที่กว้างใหญ่ในแม่น้ำที่เย็นชุ่มฉ่ำได้รับชีวิตใหม่ ไม่ถูกกักขังใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกขณะอิสระทุกด้านในชีวิตทั้งด้านการเงินการงานสุขภาพและการให้คืนสู่สังคมความรักนะคะ ทุกขณะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและก็ มีความสุขทั่วหน้ากันนะคะ อยู่ด้วยความรู้สึกดีๆ บนพื้นฐานความดีนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ